สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่สนามบินนะคะ นครศรีธรรมราชนะคะ เราจะเดินทางไปไหว้ไอ้ไข่กันนะคะ ที่วัดเจดีย์นะคะ ตอนนี้กำลังรอรถนะคะ เช่ารถไว้จะบอกว่าร้อนมากๆ แต่เราออกเครื่องมาตอน 10:50 ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยง 35 ถึงแล้วแป๊บเดียวจริง อยู่บนรถแล้ว กำลังจะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปเช็คอินเข้า รีสอร์ทเนาะไปไอ้นี่ก่อนวัดพี่ไข่นะคะแต่ยังไม่รู้ว่าสถานที่เที่ยวไปที่ไหนดี เพราะว่าเราตั้งใจจะมาทำบุญมากกว่าวันนี้ เดี๋ยวเราขับรถไปเดี๋ยว นี่ก็จะมีหลายอย่างมาก หลายไซส์มาก
ตัวละ120ตัวละ50 บาท
แล้วตัวใหญ่ตัวบนนั้นนะครับ
ตัวนี้สวย อ๋อจะบอกสีสวย
ตัวนั้นก็สวย
ตัวใหญ่เท่าไหร่คะ
ตัวใหญ่นะคะ 450
สี
อันนี้450
นี่
แล้วมันเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ตรงวัดเจดีย์ ทางเข้านะคะ ยังไม่ถึงเนาะ เดี๋ยวเข้าไปนิดนึงก็จะถึงแล้ว แต่ว่าแวะซื้อก่อน มีครบหมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซื้อประทัดเป็น10,000 นัด
แบบนี้
เดี๋ยวเราจะจ่ายตังค์นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ ไปที่วัดกันเลย
ไกล
ตามทางเลยจะมีแบบ
ไกลไฟ
ร้านขายไก่หรือว่าประทัดที่แบบแก้บนหรืออะไรอย่างนี้ ตลอดเลย
เยอะมาก
ทุกบ้านต้องมีไก่จริงๆเราขับมาตั้งแต่หน้าปากซอยเลยเนาะ
นั้นเลย
นี่อย่างนี้ อย่างแบบลองสังเกตนะแบบถ้าว่าหลังไหนเขาไม่ได้ขายแบบวัตถุมงคลหรือว่า อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังมีไก่วางหน้าบ้านนะ อุ้ย
เลยโชว์ไปที
เลยต้อง Air X ต้องเข้าอ่ะ Air X ต้องเข้าแล้วแหละ
ใครกด
คอยกดให้หนูหน่อย ถึงแล้วถึงวัดแล้ว ไปจ้า
ร้อนไหม
โอ้ มาก
รอจุดประทัดรอจุดประทัด10,000
ดังแน่ๆใช่
นัด แก้บน
แก้บนนะคะ รอดูประทัดเราเอาไปพี่เขารวมกันแล้ว แล้วเดี๋ยวเขาจะจุดทีเดียว รอได้เลย
ในหัวเม่ง
เรามา1 ชั่วโมง ก็ ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ไปที่พักเลย ยังอยู่ที่วัดอยู่เลย เป็นเวลากี่โมง
บ่าย 2:49
ก็ยังอยู่ที่วัดอยู่เลย
โอ้
อุ้ย
ควันเต็มเลย
มองอะไรไม่เห็นเลยอะ
โอ้ย
มองอะไรไม่เห็นเลย
ดูฝุ่นเต็มหน้ารถเลย
คนหายหมดเลย หมดยังยังไม่หมดยังไม่หมด มีเสียงอยู่ เสร็จภารกิจ ใช่ไหม
หิวข้าวไปกินข้าวกันเถอะเอาไก่
เฮ้ยได้เวลาแล้วได้เวลาแล้วไปรีสอร์ทป่ะ
เดี๋ยวเอาไก่ไปวาง
ใช่เอาไก่ไปวางอีกที
ให้พี่ไข่ ขอให้เฮงๆนะคะ
นะครับ ดูเลยดิ สวยป่ะ เนี่ยดูดิ ดูถนนดิ มันเป็นอย่างนี้มาตั้งพักแล้วเนี่ยสวยเลยอ่ะ ถนนสวยมาก ทั้งทางเลยอ่ะเป็นเขาอย่างเงี้ย โคตรสวยแล้วข้างๆเป็นทะเลอ่ะ มีจุดชมวิวเยอะมาก ต้องใช้เกียร์ต่ำขับเนี่ย สวยมาก ยังง่วงเหรอ เนี่ยดูเด็กงอแงเนี่ยเด็กนอนอยู่เนี่ยเพิ่งตื่นเนี่ย โอ้ เขาเปิดกล้องถ่ายสักพักแล้วเนี่ยจะหน้าจอดับแล้วเนี่ย จะถึงแล้วเนี่ยจะถึงรีสอร์ทแล้วอ่ะเอาไปกดต่อ ถนนสวยมาก ว้าวดูดิดูขวามือดิอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยทั้งทางเลยอะทะเลแบบเป็นรีสอร์ทข้างๆก็เป็นทะเล <laughs> ตื่นตื่นตื่น ตื่นถึงแล้วอีกไม่ถึงโลถึงแล้วเนี่ย
ดูบรรยากาศดีดีมาก เดินเข้าไปก่อนดิ ดูบรรยากาศดีดีมากเลยอ่ะ มีสระว่ายน้ำด้วยเดี๋ยวใส่บิกินี่ลงไปถ่ายดีกว่า ติดทะเลด้วยนะคะ ดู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  อันนี้ทางลงไป เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเช็คอินก่อน คือแบบ สวยมาก ดูบรรยากาศดิ ติดทะเลเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อน บรรยากาศได้มากเลย นี่โรงแรมสวยมาก นี่ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ นี่ สวยมากเลยอะสวยจริงๆอะเนี่ย นี่ดารามากันเยอะด้วย ดูบรรยากาศดิ เอาให้ดูตรงนู้นดีกว่า นู่นมีสะพานเดิน สามารถเดินไปถ่ายรูปได้ นี่มีสระว่ายน้ำด้วย อันนี้คือรีสอร์ทที่เราพักวันนี้นะคะ ตอนนี้กำลังเดินไปห้องพักนะคะ พี่เขากำลังพาไปแล้ว บรรยากาศคือแบบ เดี๋ยวจะพาเดินไปรอบๆด้วยกัน สวัสดีค่ะ คือได้มากค่ะบรรยากาศ อันนี้ก็ เงียบๆค่ะ นี่จะเป็นห้องน้ำ ว้าว อ๋อ อันนี้สามารถเปิดได้เลย เปิดเตียงนอน อืม ทะเล
ว้าวว้าว พาไปไหนอ่ะ
ตรงระเบียง แล้วเราก็กำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะวันนี้ เมื่อคืนหิวมากแต่ไม่กล้าออกมา คือดูบรรยากาศที่และที่ห้องมีอะไรให้รู้ไหมไฟฉาย เดินออกมา ไม่หลับแน่ๆ คือบรรยากาศตอนเช้าก็สวยมากเลยแต่ตอนกลางคืนอะวังเวง เดี๋ยวเราจะไปเช็คเอาท์ออกแล้วนะคะดู บรรยากาศ เดี๋ยวเราจะต้องเอารถไปคืนอีก แล้วก็ไปหาข้าวกินที่สนามบินแล้วกันนะ เดี๋ยวไปเช็คเอาท์ก่อนนะคะ นี่ สระว่ายน้ำใหญ่มาก
ว้าว
สวยไหม
สวยนะ ริมทะเลเลย
นี่ดูบรรยากาศตอนกลับ อันนี้เราจะไปสนามบินใช่ไหม
ใช่เราจะไปสนามบินนครศรีธรรมราช ริมทะเล
คือบรรยากาศดีมากอะ ต้องถ่ายตรงนั้น
เมื่อกี้ใช่ไหมเขาวันไทยอยู่ ถึงแล้ว
ถึงแล้ว เฮ้ยคิดถึงรถอะ
คิดถึงจัง
คิดถึงรถของข้าพเจ้า นี่ โอ้มืดมืดมืดนี่ เรากำลังจะ
ออกจากสนามบิน
ใช่ออกจากสนามบินอาจารย์
ลานจอดรถแล้วสุวรรณภูมิ
เดี๋ยวจะ Let's go home ทริปนี้ก็บอกเลยว่าอาจจะไม่มีอะไรมากนะคะ เพราะว่าเราตั้งใจจะไปทำบุญกัน เดี๋ยวรอบหน้านะคะ เราสองคนนะคะ จะไปเที่ยวกันแบบให้หนำใจเอาแบบเที่ยวจริง ๆ นะ อันนี้คือแบบเป็นทริปที่แบบเราไปทำบุญน่ะ ก็เลยแบบไม่ได้อะไรมาก
ใช่แล้ว
ไปแค่วันเดียว แต่เดี๋ยวรอบหน้านะคะกะว่าจะไปหลีเป๊ะนะ หรือไม่ก็อะไรนะเกาะพัง
พีพี
เกาะพีพีอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวเราจะไปแล้วก็เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนไปด้วยนะคะ เราจะได้แบบถ่ายเขาเรียกอะไรอ่ะ เพื่อนอ่ะ มันเป็นคนที่แบบถ่ายอย่างเดียวไม่สนใจอะไร <laughs> ไม่ถ่ายอย่างเดียวไอเมย์อ่ะ <laughs> ไปแล้วเราต้องเอาคนอย่างนั้นมาด้วย มันเป็นคนถือกล้องตลอด จ่ายตังค์เรียบร้อย
หาเหรียญก่อน หาเหรียญก่อน
รอบหน้านะคะ เราจะต้องพาไอเมย์มาด้วยเพื่อนที่แบบเป็นคนที่แบบมันไม่สนใจมันถ่ายอย่างเดียวอะ ถือกล้องอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย เพราะอันนี้ไปเราจะถ่ายกันแบบสองคนเนี้ยก็ถ่ายไม่ได้ต้องสลับกันถ่าย
ว้ายนกนกนก
ก็เดี๋ยวรอติดตามนะคะ คลิปหน้านะคะ ยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้ช่อง PK Channel ของเราด้วยนะคะในวันนี้นะคะไปแล้วนะ บ๊ายบาย